Capacitor คือตัว C นะที่เป็นพัดลมพวกอะไรนะแคปพวกอะไรนะ อันนี้โวลต์แอมป์นะครับอันนี้ไมโครฟาราดก็จะเป็นวัดความต้านทานเกี่ยวกับไมโครฟาราดเล็กๆนะ ลักษณะการทำก็ใช้หมุนเล็กไป ตรงนี้ นี่มันดีเราไม่ต้องไปตั้งว่าต้อง หกร้อยโวลต์ สองร้อยยี่สิบโวลต์ไม่ต้อง
สวิตช์ไฟหนึ่งทางครับ
ไฟหนึ่งทาง
สวิตช์ไฟหนึ่งทาง
ปุ่มสองหลอด
ครับผม
ปิดครับ โอเคสวิตช์สองทางครับ
สองทางควบคุมหลอด
อ่า เปิดปิดตัวเองครับ อ่า เปิดครับ อ่า ปิดฝั่งนี้ครับ
ฝั่งนี้
ครับ เปิดปิดตัวเองครับ อ่า
ครับผม ผม สวิตช์สองทางครับ ครับผม
เปิดปิดตัวเองครับ
เปิดปิดตัวเองครับ
ตัวนั้นแหละครับ
เอ่อ
ตัวนั้นแหละครับ
ครับผม แล้วก็มาปิดอีกฝั่งหนึ่งพี่ เปิดตัวนั้นปุ๊บ ปิดโอเคครับ
โอเคสวิตช์ฝั่งนู้นครับ
สวิตช์ฝั่งนู้นครับ ไอทางเดียวครับ โอเคครับ ปลั๊ก
ครับ
ปลั๊กพัดลมโอเค
ปิดปกติครับ
ใช้ได้ปกติครับ
ช่วยกันหน่อย มือมือพยายามจะไปจับมันข้างบนนะ เอาเปิดหน่อยโอเค
หนึ่ง
ปิด
โอเค
สองเอสเปิดอีกปิดข้างบนหน่อยครับโอเค
ครับผม
พัดลมผ่านนะ
โอครับ โอเคครับ test สวิตช์ สวิตช์สองทาง เปิดปิดได้ทั้งสองตัว สวิตช์หนึ่งทางครับผม โอเคครับ เอ่อ ปลั๊กครับ
พัดลมพัดลมมาติดมัน
พัดลมเดี๋ยว รบกวนยกพัดลมมาให้หน่อยครับ
เปิดได้เลยก็ได้เปิดไฟได้เลย
โอเคครับ หมุนครับ
ยิ้มหน่อยยิ้มมารูปหน่อย
สวิตช์หนึ่งทางครับ
สามเจ็ด
สวิตช์สองทาง โอเคครับ
เปิดแล้วก็ดึงดูด้วยมันแน่นไหม
สวิตช์สองทาง
อ่าสามก็สาม
ครับผม
ทีนี้จบนะ
โอเคครับ
นะ
เอ่อ